สวัสดีครับนี่ลุงดำ วันนี้จะมาดูผึ้งหลวงผึ้งใหญ่นะครับ อยู่แถวต้นมะขามเทศต้นข่อยเนี่ย มาเจอเจ้าของที่ครับนี่คือลุงต๊อดนะครับ ไหนผึ้งอยู่ตรงไหนลุงต๊อดพาดูหน่อย อยู่อยู่นานยังลุงต๊อด
นานเนี่ย
นานแล้วนะ โอ้โหผึ้งอะไรผึ้งอะไรผึ้งใหญ่ผึ้งหลวง
ผึ้งใหญ่
อ๋อ ลองพาไปดูหน่อย นี่นี่ การไปดูผึ้งนี่นะครับ อย่าเข้าสุ่มสี่สุ่มห้านะบางทีผึ้งหลวงนี่ก็ เพราะอยู่ใกล้ไม่ได้เพราะมันจะไหวแล้วเขามา เวลาเกิดขึ้นก็มาเป็นฝูงเลย นะครับตอนออกมาตอนโอ้โหเสียขาวอย่าเข้าไปมันสะดุดตา ลงตอนเข้ามางี้เดี๋ยวลุงตอนออกมา เดี๋ยวลุงดำจะเข้าไปดูก่อน อันนี้พวกป่ากล้วยนะครับ ผึ้งเขาจะชอบอยู่แบบว่าที่ชุ่มน้ำนะอย่างตรงนี้ก็จะมีบ่อปลาอยู่ นะตรงนี้ก็บ่อแรง มันแรงแล้วแห้งตรงนี้จะมีบ่อน้ำอยู่ พวกผึ้งนี่เขาจะอยู่ใกล้แม่น้ำนะครับ นี่เราเห็นไหมครับนี่ นี่เดินไปหน่อยเดียวผึ้งแต่ผมก็ขอเดินไปสักหน่อยหนึ่ง นะอยู่ระยะแบบเขาไม่ต้องกลัวเรา เห็นไหมครับนี่นี่คนต้นผึ้งนะ นี่ผึ้งใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับนี่ นั่นแหละตัวผึ้งอยู่นะครับเห็นไหม ผึ้งรังใหญ่มากๆเลยนะ โอ้โห แม่ผึ้งนี่ก็เป็นร้อยๆตัวพันๆตัว เห็นไหมครับอยู่กิ่งมะขามเทศนะ นอกนั้นก็จะเป็นต้น ต้นเขาเรียกว่าต้นอะไรต้นกฐินนรงค์ นะครับที่เขาตัดไปให้งัว นะครับนี่ โอ้รังใหญ่มากครับ เส้นผ่าจุดศูนย์กลางนี่ประมาณ นะครับ ความกว้างของเขาประมาณสองไม้บรรทัดนะ สองไม้บรรทัดแล้วความยาวจากโคนนี่ก็จะประมาณสี่ไม้บรรทัด ที่วัดดูนะครับสี่ไม้บรรทัดบรรทัดหนึ่งสิบสองนิ้ว นะครับผมก็ไม่กล้าไปไปไกลอย่างนี้ เพราะ ไปไกลอย่างนี้อันตรายนะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับโอ้โหผึ้งหลวงผึ้งใหญ่ นะครับอ๋อ ถ้าลักษณะถ้าไปแล้ว ที่เราสังเกตอยู่ห่างๆนะครับนี่ผมขยายเต็มแล้ว ถ้าแม่ผึ้งก็พือปีกปั๊บๆเนี่ยเราต้องเตรียมนะครับ เวลาผึ้งมันดุเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่า มันจะวิ่งฟุบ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 เหมือนปีกมัน จะส่งสัญญาณถ้าผึ้ง ขยับปีกเราต้องหนีนะครับนี่ นะครับนี่ ถ้าเขานิ่งไม่มีการขยับปีกเนี่ยเราก็ดูได้ ถ้าขยับปีกโอ้โหรังผึ้งหัวน้ำน่าจะเยอะนะครับ นี่โอ้โหใหญ่มากๆเลยครับนี่ โอ้โหใหญ่เยอะนะครับ ตอนนี้ลุงดำก็ขยายสุดแล้ว ผมห่างจากนี้ประมาณ สิบเมตรนะครับผม สิบเมตรสิบกว่าเมตรนะครับนี่เข้าใกล้ไม่ได้ครับ นะครับจะจะชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะครับ อันนี้พยายามจะทำให้กล้องมันชัด ให้มันนิ่งๆลมก็พัดตอนนี้ลมพัดอยู่ นะครับใหญ่จริงๆก็ผึ้งหลวงครับ ลองลองไปถ่ายมุมนี้ดูหน่อย นะครับ นะครับถ้าไปใกล้กว่านี้คงไม่ไหวแล้วครับ นี่ดูมุมนี้นะครับมุมนี้ นี่ครับมุมนี้ เห็นไหมครับมุมนี้ โอ้โหเดี๋ยวมุมนี้เห็นไหมครับ ผึ้งเบลอเลยครับนี่ ใหญ่มากๆเลยครับนี่ โอ้โห ถ้าคนเขาจะเอาผึ้งนี้นะ ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับอย่าเข้าใกล้นะครับ ลุงดำก็เป็นคน ดูอย่างเดียวอย่าเข้าใกล้นะครับ ใหญ่มากๆเลยครับโอ้โห แม่ผึ้งนี่ตัวหนึ่งเท่าเท่า เท่าเท่านิ้วมือเลยครับ ตัวหนึ่งก็ ใหญ่เหมือนแมลงวันตัวใหญ่ๆใหญ่กว่านั้นโอ้โหปีกขยับแล้วครับ ปีกเดินขยับครับพอใกล้เขามากแล้ว เราต้องหนีแล้วครับ พอปีกเขาใหญ่มากขยับจับ อย่าเข้าใกล้นะครับนี่ลุงดำก็จะขอถอยแล้ว โอ้โห ถ้าเราจะหารังผึ้งมันมีแม่น้ำอยู่ตรงนี้ เห็นไหมแม่น้ำ แม่น้ำแล้วก็มีผึ้งอยู่เนี่ย พอเขาจะได้ผึ้งจะลงกินน้ำหรือไง ความชื้นเขามีนะครับนี่ ความชื้นเขามีโอ้โหรังเบ้อเร่อเลย โอ้โหเนี่ยนะครับนี่ โอ้มันดูผึ้งหลวงผึ้งใหญ่ หายากเลยครับเดี๋ยวนี้หายาก คนก็ตีแล้วผึ้งก็จะหลบ น้อยนักน้อยหนาที่จะมาอยู่ตามบ้านคนนะครับ นะครับนี่ก็อยู่ที่ ไร่นี้ก็ไร่ล้างๆนะครับเป็น ป่าอ้อยข้างๆนะครับแล้วก็บ่อปลา นี่เข้ามาเห็นไหม นี่ใหญ่มากๆเลยตอนนี้มือลุงดำก็ไม่ค่อยนิ่ง ชักมันเหมือนกันแล้วครับนี่ผึ้งหลวงใหญ่มาก ถ้าเกินนั้นมาก็อันตรายแล้ว นะครับอย่าเข้าใกล้นะครับดูได้ อย่าเอาหนังสติ๊กอะไรไปปาเขา ตอนนี้ก็ไปก่อน โอ้โห ใหญ่จริงๆนะครับ ขยับขยับ โน่นดูมุม โอ้โห ถ้าถ้าช่วงช่วงหน้านี้เดือนเดือน เดือนนี้ก็เดือน มกราเมษาเดือนสี่เดือนห้า เพราะว่าผึ้งเดือนสี่เดือนห้าเขาว่าหัวน้ำจะหวานมาก นะครับผึ้งหน้าแล้งหัวน้ำจะดีมาก นะครับหวานเจี๊ยบเลย โอ้โห ใหญ่จริงๆนะครับ โอ้โห รังรังกว้าง ประมาณสองไม้บรรทัดยาวสี่ไม้บรรทัด นะครับนี่ แต่ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญ อย่างนี้ก็โอ้ไม่เอาละ อันตราย อันตรายเยอะๆเลย อย่าเข้าใกล้นะครับไม่ใช่ของเล่นครับ แต่กลุ่มพวกนี้นะเขามาเขาบิน เวลาเขาไปกวนปุ๊บนี่นะ มันตอดเขาเรียกว่า ต่อยนะ ตอดหรือต่อย เหล็กในมันจะเข้าในตัวเราปั๊บ เขาจะปล่อยสารฮอร์โมนอะไรมาสักอย่าง แต่ผึ้งตัวอื่นมันจะได้กลิ่นลุมมาเยอะเลย นะครับอย่าเข้าใกล้ ผมลุงดำก็ถอยแล้วนะครับ เริ่มถอยห่างแล้วครับ นี่เดี๋ยวให้ดูมันไกลแค่ไหน นี่เห็นไหม นี่เห็นไหมกว้างพอขยายกว้าง นี่เป็นไงล่ะนี่ ขยายแล้วนี่ เห็นไหมพออยู่เข้าใกล้ไปนี่ โอ้โห ผึ้งหลวงแอบดูผึ้งหลวงเนี่ย แค่นี้นะครับจากลุงดำครับแอบดูผึ้งหลวงนะครับเข้าใกล้ไม่ได้ นะครับวอนที่คนดูคลิปนี้อันตรายอย่าเสี่ยงนะครับถึงชีวิตนะครับเหล็กใน อันตรายมากๆครับสวัสดีครับจากลุงดำครับ